โอเคครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Monster Hunter Wilds by mlunatic ครับผม อ่ะ ไปกันเลย มีอะไรมาใหม่ไหม มีการเดียน เฮ้ย ตัวนี้เอา น้องหมา ลุยเลยไม่ต้องคิด เอาอะไรไปไฟกับน้องหมาดิ
Let's have another hunt with no surprises today. A supply shipment's come in. Hope you find something useful.
Quest Info อยู่ไหนวะ อ่ะ ไป ไอเทมพร้อม อาหาร ท้องหิวหรือเปล่า เจ็ดนาทีได้อยู่ Equipment เอาอะไรไปตีดีว่า Switch Axe เอา Switch Axe ก็ได้นะ ไป นำทางไป
Think you'll find.
น้องหมาอยู่ข้างล่างนี่เองเจอแล้ว ฮึบ
Here we go!
หลบ แฮร์รี่ก่อนเลย อุ้ย ได้อยู่
This'll freshen you up quick.
ไง อันนี้ เฮ้ยกัดโอ้กัดไม่ทัน
Leave this to me! Heels inbound!
มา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  ไหน กัดโอ้ไม่ทัน หันมากัดไม่ทัน
Leave this to me! Heels inbound!
ฮึบ หวด กัดโอ้ยเกือบไปแล้วนั่นแน่ แทง กัดอยู่เว้ย กัดแพรรี่ เกือบไปแล้ว ฮึบ ฮึบ อืมไม่โดน
Let's that
เรามีแผลเหรอเราอ่ะ มีแผลงั้นเหรอ
Same.
มีแผลข้างนี้ข้างหนึ่ง ขึ้นไปขึ้นไปโอ้โหทัน ลบ โดน ชกไปที่แขนเนี่ยอืม แพรรี่อยู่ แทง ไง อุ้ย กาด โอ้โหโดนแล้ว ระเบิด แพรรี่อืมสวน แพรรี่รัวๆบอกเลย คุณแพรรี่เก่งเฮ้ยเรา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 อืมเกือบ ถ้าเมียผมพลิ้ว มา อุ้ยเกือบแล้ว ไม่โดน ฮึบ ฮึบ
Yes,
นี่แล้ว
straight forward.
เอามานี่แน่ ให้หลังฉีกก่อน
Bigger wasp for you.
ตีหัวมาเลย เรียบร้อยหางจ้า อุ้ย เรียบร้อย เอาหัวก่อนได้ไหม อืมล้มไปดิ ล้มไปดิ ร้องไปดิ หาย
Power up activated.
หายแป๊บนึงดาบกูทื่อแล้ว โอเค ฮึบ อัดไม่ทัน หางเลยไหม ชกหางมาเลย นี่ไงลงกับพื้นอีก ร้องไห้ไปดิ ฮึบ
Leave this to me.
อีกที ไหม
Heels inbound.
เออติดพาทศ แทงมัน นี่ไงปากแผล
Looks like it made it to a new area.
อย่าพึ่งไม่ให้ไปไปแล้วเหรอ เอาไปตามไป เรานี่มันโหดเกินไปจริงๆว่ะ
Looks like the monster dropped something.
น้ำผึ้ง ของสำคัญ เฮ้ยเจอวูซูอ่ะ แวะตีมันก่อนได้ไหมอ่ะ อยากตีเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรช่างมัน เฮ้ยพลังดูดพลังเหรอ ไม่ให้ดูดไม่ให้ดูด อืม โอ้โหแหกปากแรงหนาวะ แฮร์รี่แฮร์รี่เว้ย จะไปไหนจ๊ะ อืมมาเจอเซียนแพรรี่หน่อย เฮ้ยเราลบ
Get a load of these!
มา เผามัน อืมโอ้โหหนี ไปสักไกลเลย รีโหลด หลบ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 แป๊บนึงแป๊บนึง จังหวะก่อน อันแน่มีระเบิดแล้วเหรอ ไม่ถึง ไม่โดน เฮ้ย
Shock trap's down and ready for you!
อืม อืม ทับแถบอยู่นี่ทับแถบอยู่นี่ โดน
Let's cleanse that status.
เผาดิครับจังหวะนี้ อยู่เฉยๆอย่าไปไหน ลบ ไม่โดนหลบ เสย โอ้โหกูจะโดนเสย มันจะซ้ำมันจะซ้ำ นี่กัน มาสักไกลเลยไม่ได้ให้มาข้างบนเว้ย อืมอืม เสยหน่อยไหม เสยโอ้โหเต็มเต็ม อืมอืมอืม จะแพรรี่ไม่ทัน ลงกันลงกันลงกัน ระเบิดใหญ่โต มา นี่เหรอ ตามดิ หนีไม่แค่นี้อะหนี เอาไปทำเงินอยู่ เอาล่วง ปึ๊บ ฮึด ชกมันลงมา มานี่ ตักหางไม่ขาดอีกเหรอ แทงอืม ลบ แพรรี่ แพรรี่แล้ว อย่าเมียกูมันไม่ธรรมดานะจะบอกให้ หางไม่ขาดอีกวะ ไม่หางไม่ขาดเว้ย หางไม่ขาด ไม่ขาดจริงเว้ย เรามันโหดจริงๆเว้ย
What do you think we'll find? I'll ride with you.
ไปทางไหนวะ อ้าวไปทางนี้เหรอ ไปไหนมันวะนะ อ๋อโหขึ้นมาไวจังวะ เป็นน้ำผึ้ง เรารู้ตรงนี้มีน้ำผึ้ง
Hop off for now.
เอาไป นี่มีมอนอีกตัวนึงอีก อืม โอ้ ย
Leave this to me. Heels inbound.
อ้าวไปไหนอะ ตีกันเหรอ อ้าวตีกันแล้ว เอาไงมึง ยังจบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวมึงกับกูแล้วมา ลบ โว้ว โว้วไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดน หมดไฟยัง
This'll freshen you up quick.
แพรรี่ไม่โดน
I'll save this for later then.
แพรรี่โอ้ย เลือดออกเลือดออกเลือดออก
Looking weak. Almost there.
เพนกัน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 โอ้โหมันกำลังข้างมันกำลังข้าง สถานะเลือดออก อืมอืม
Leave this to me. Heels inbound.
อุ้ยเอารถออกจากนี้กัน
Let's cleanse that sadness.
เกมมา อืม วะ แรกเว้ย มา ลบ แทงมันอืม อยู่เฉย ปั๊ม
It looks angry.
มันโมโหแล้ว ลบอุ้ยเกือบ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  ยิวสวย โมโหเหรอโมโหเหรอ เสย ลบ ลบ โอ้ยไม่โดน อ่าไม่ไม่เสยแล้วใช่ไหม อ่าโอเคเสยแล้วกูลอย รีบเพนกันรีบเพนกันมันจะซ้ำมันจะซ้ำแม่ไม่ได้กินไม่ได้กิน หมดยังหมดไฟยังมา มาแล้วเว้ย อืม เสยหน่อยไม่ทันผิดจังหวะ
Get a load of these claws.
โอ้ แคทเธอรีนใจเย็น มาแล้ว ดวง แพรรี่นะโอ้โหไม่ทัน มันติดมุมมองยากมุมนี้รีบออกไปก่อนรีบออกไปก่อน
This'll freshen you up quick.
ออกจากมุมดิวะติดมุมอับตรงนั้นมุมกล้องมันมองยากเอาหนีเหรอ ไม่หนีดิไม่หนีไม่หนีมาตรงกลางนี่ตรงกลางนี่ แทงมัน เผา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 อืม อืม ลบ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  ต่างคนต่างระเบิดตูมตามมา มาฟื้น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 
Leave this to me. Heals inbound.
ว้าว เรียบร้อย มาอัดอะไรอยู่ตรงตีนเขาดีว่ามุมมันอับเว้ยมัวมองยาก แต่สุดท้ายก็แพ้ เมียผมอยู่ดี
I'm getting paid well for that one.
ไหนวะ ไหนวะนี่ปะมองแทบไม่เห็นเลย กลืนเป็นฉากเดียวกับเขา
This is a rare research opportunity. Can't let it go to waste.
เราต้องไปจับ ทำ quest จับ จับอะไรวะจับ คองคาราล่าหรือ หรือล็อกล็อกชูมาให้เอลิกวะจำไม่ได้ เย่ แม่เมียผมนี่มันโหดเกินไปจริงๆ